สวัสดีท่านผู้ฟังรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับห้องเรียนออนแอร์วิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาปริทัศน์วรรณคดีม สี่ ต่อจากคราวที่แล้วคราวนี้ก็จะหมดแล้วนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูจะขอเริ่มเรื่องแรกเลยนะฮะก็คือนิราศนรินทร์คำโคลงตามข้อตกลงของเราก็คือว่าเวลาเราดูวรรณคดีเราจะดูชื่อเรื่องก่อนนะฮะนิราศนรินทร์คำโคลงมีสามมีสามคำนะฮะที่น่าสนใจนิราศ นะฮะนิราศเป็นประเภทวรรณคดีประเภทหนึ่ง ใช่ไหมฮะมีแก่น หรือมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือมีการเดินทางและในระหว่างการเดินทางนั้นจะ มีการคร่ำครวญถึงนางผู้เป็นที่รักถูกไหมฮะนี่คือความรู้เดิมเนาะรู้แล้วว่าจะต้องมีการเดินทางมีการคร่ำครวญอ่ะถ้างั้นไปดูตรงเนื้อหาสิเนื้อหาว่ายังไงเนื้อหาเนี่ยนะคะจะว่าด้วยบันทึกการเดินทางของกวีเมื่อคราวยกทัพไปรบกับพม่าที่เมืองถลางและเมืองชุมพรโอ้นี่กวีเป็นทั้งนักรบและเป็นทั้งกวีด้วยนักเรียนเห็นไหมฮะได้มีโอกาสร่วมเดินทางนะฮะ ยกทัพไปรบกับพม่าที่เมืองถลางและก็เมืองชุมพรและในระหว่างนั้นก็เขียนนิราศแน่นอนมีองค์ประกอบแรกคือมีการเดินทางและในระหว่างทางเขาก็พบเจออะไรที่พอจะเป็นไม่ใช่พอจะเป็นที่เป็นสิ่งนะคะสะกิดใจให้เขาคิดถึงนางผู้เป็นที่รักที่เขาจากมาเขาก็ คร่ำครวญนะคะถึงนางผู้เป็นที่รักนั่นเองนะคะนี่คือเนื้อหานะอ่ะต่อมาคำที่สองคำที่สองคือคำว่านรินทร์นรินทร์เป็นชื่อของผู้แต่งนรินทร์เป็นชื่อของผู้แต่งนะคะผู้แต่งก็คือนายนรินทร์ทิเบศ ผู้แต่งคือนายนรินทร์ทิเบศหรือนามจริงๆนั้นคือนายอิน ซึ่งนายนรินทร์ทิเบศหรือนายอินเนี่ยมีประวัติน้อยมากทราบแต่ว่ารับราชการสังกัดวังหน้าในสมัยรัชกาลที่สองแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ร่วมเดินทางไปรบกับพม่าที่เมืองถลางและก็เมืองชุมพร นะฮะนี่คือประวัติโดยย่อย่อมากเลยของนายนรินทร์ซึ่งเป็นกวีนี้นะฮะ คำที่สามที่นักเรียนควรจะรู้จักและควรจะดูและควรจะวิเคราะห์ให้ได้คือคำว่าคำโคลงนะคือคำว่าคำโคลงคำโคลงนี่เป็นฉันทลักษณ์ประเภทหนึ่งนะฮะเป็นฉันทลักษณ์ประเภทหนึ่งนะฮะเกิดจากร่ายนะฮะกับโคลงสี่สุภาพร่ายสุภาพกับโคลงสี่สุภาพเป็นลักษณะของ นะคะ ฉันทลักษณ์ นะคะเป็นลักษณะของฉันทลักษณ์ที่นี้ครูขอมาลงที่ฉันทลักษณ์นิดนึงเรื่องนี้ฉันทลักษณ์น่าสนใจร่ายสุภาพกับโคลงสี่สุภาพนะคะร่ายสุภาพเนี่ยปรากฏเฉพาะตอนต้นเรื่องมีอยู่บทเดียว ปรากฏเฉพาะตอนนำเรื่องนะคะว่าเป็นบท ไหว้ครูจะบอกว่าเป็นบทไหว้ครูก็ได้แล้วก็เป็นบทที่สรรเสริญนะครับ พระมหากรุณาธิคุณนะคะพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์นะคะว่าพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยนะคะมีพระปรีชาสามารถนะคะสามารถแผ่ขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางมีเมืองขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ ทำนุบำรุงนะคะไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่ดีมีสุขนะคะนี่เป็นร่ายสุภาพตอนนำเรื่องหลังจากนั้นก็จะเป็นโคลงสี่สุภาพทั้งหมดเลยนะฮะหลังจากนั้นจะเป็นโคลงสี่สุภาพทั้งหมดเลยโคลงสี่สุภาพในช่วงต้นๆก็ยังคงเป็นการชมบ้านเมือง นะฮะเป็นการชมสถานที่เป็นการ บรรยายว่านะฮะศาสนาโดย พุทธสถานนะฮะสิ่งก่อสร้างทางศาสนาทั้งหลายเนี่ยช่างมีความงดงามนะคะช่างมีความงดงามไม่ว่าจะเป็นเจดีย์โบสถ์หอไตรหอระฆังอะไรแบบนี้สวยงามมากนะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นอิทธิพลของพระพุทธศาสนาและในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นผลมาจากการทำนุบำรุงนะฮะหรือการเอาใจใส่ การเอาพระทัยใส่ของพระมหากษัตริย์นั่นเองส่วนข้อความต่อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นการ พรรณนาและเป็นการพรรณนาว่า กวีเนี่ยนะคะได้เดินทางผ่านสถานที่ใดบ้างตั้งแต่กรุงเทพไปจนกระทั่งถึงเมืองถลางและเมืองชุมพรสำหรับข้อสังเกตนะคะหรือสิ่งที่น่าสนใจ จากเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงเนี่ยครูให้สองอย่างนะคะก็คือเรื่องของโคลงครูกับขนบนิราศนะคะโคลงครูแปลว่าอะไรโคลงครูแปลว่าอะไรโคลงครูแปลว่าโคลงที่เป็นตัวอย่าง นะคะยึดเป็นหลักในการแต่งโคลงสี่สุภาพต่อไปได้นะคะคำว่าโคลงครูจึงแปลว่าโคลงตัวอย่างนะคะโคลงครูเนี่ยสามารถสังเกตเห็นได้จากบทต่อไปนี้นะคะ จากมามาลิ้วล้ำลำบางบางยี่เรือราพลางพี่พร้อง เรือแผงช่วยพานาง เมียงม่านมานา บางบ่อรับคำคล้องคล้าวน้ำตาคลออ่ะ เราแปลกันก่อนเนาะจะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมคะนายนรินทร์เนี่ยจากผู้หญิงที่เขารักมาอย่างรวดเร็วจนกระทั่งถึงลำบางใครรู้บ้างลำบางแปลว่าอะไรลำบางแปลว่าลำธารนะฮะหรือสายน้ำ มาถึงสายน้ำแห่งหนึ่ง บางยี่เรือราพลางพี่พร้องชื่อว่าบางยี่เรือ เขาก็เลยราเรือลงแล้วเขาก็ พร้องพร้องก็คือพูดใช่ไหมฮะเรือแผงช่วยพานางเมียงม่านมานาเขาเนี่ยพูดกับบางยี่เรือว่าอยากให้มีเรือแผงเนี่ยนำพานางผู้เป็นที่รักเนี่ยผ่านมาแล้วก็เปิดม่านส่องหน้ามาดูเขา นะฮะ บางบ่รับคำคล้องคล้าวน้ำตาคลอแต่ บางยี่เรือก็ไม่ได้รับคำขอร้องของเขาทำให้เขาเนี่ยเสียใจนะฮะร้องไห้น้ำตาไหลเลยนะฮะคำที่น่าสนใจที่ครูอยากอธิบายเพิ่มเติมคือคำว่าเรือแผง คำว่าเรือแผงเนี่ยเป็นเรือสำหรับฝ่ายในคำว่าฝ่ายในก็คือผู้ที่รับราชการอยู่ฝ่ายใน นะฮะในพระมเหสีนะคะของพระมหากษัตริย์เนี่ยจะใช้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนจะมีลักษณะเป็นเรือที่ค่อนข้างมิดชิดเพราะว่าไม่อยากให้คนทั่วไปมองเห็นได้แล้วก็อาจจะแบบมีหลังคาใช่ไหมฮะแล้วก็มีมีหน้าต่างมีม่านนะฮะนายนรินทร์เนี่ย คนก็เราก็สามารถสันนิษฐานได้จากตรงนี้ว่าคนรักของนายนรินทร์เนี่ยน่าจะเป็น นางกำนันนะฮะรับราชการอยู่ฝ่ายในนะฮะแล้วก็อยากให้นางผู้เป็นที่รักเนี่ยนะฮะผ่านมาเปิดม่านแล้วก็มองมาที่เขาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถรู้แล้วว่าคำว่าเมียงเนี่ยก็แปลว่ามองนั่นเองคำว่าเมียงก็แปลว่ามองนั่นเองนะเพราะฉะนั้น นะฮะก็นี่คือความหมายของโคลงบทที่เป็นโคลงครูนะฮะทีนี้โคลงบทนี้แต่งได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์อย่างไรเราดูไปตั้งแต่จำนวนคำในหนึ่งบทจำนวนคำในหนึ่งบทเนี่ยนะฮะโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทแบ่งออกเป็นสี่บาทสี่บาทคือสองวรรคเนาะ วรรคที่สี่บาทเอ่อหนึ่งบาทคือสองวรรคนะฮะบาทที่หนึ่ง ดูตามครูนะฮะบาทที่หนึ่งบาทที่สองบาทที่สามบาทที่สี่วรรคหน้าของแต่ละบาทเนี่ยจะมีห้าคำวรรคหลังของแต่ละบาท จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เอาใหม่วรรคหลังของบาทที่หนึ่งบาทที่สองและบาทที่สามจะมีสองคำยกเว้นบาทสุดท้ายคือบาทที่สี่จะมีสี่คำโอเคจำนวนคำถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเรานับจำนวนคำจริงๆห้า สี่ ยี่สิบ ใช่ไหมฮะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะก็มีอยู่สามสิบคำโดยที่ไม่รวมคำสร้อยคำสร้อยในที่นี้คือคำว่ามานา คำสร้อยสามารถเติมได้สองที่เป็น option นะไม่มีก็ได้นะฮะเติมได้สองที่คือบาทที่หนึ่ง กับบาทที่สาม บาทที่หนึ่งกับบาทที่สามนะฮะอ่ะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นสำหรับโครงครูนะฮะก็คือ คำเอกกับคำโทคำเอกคือคำที่ใช้รูปวรรณยุกต์เอกคำโทคือคำที่ใช้รูปวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะคำเอกจะมีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่ง มีทั้งหมดเจ็ดคำคำโทจะมีทั้งหมดสี่คำหรือสี่ตำแหน่งคำเอกมีอะไรบ้าง นะฮะเห็นไหมนักเรียนก็สามารถดูได้เลยมีคำว่าลิ้วคำที่หนึ่งคือคำว่าลิ้วเห็นไหมฮะคำที่สองคือคำว่ายี่คำที่สามคือคำว่าพี่คำที่สี่คำว่าช่วยคำที่ห้าคือคำว่าม่านคำที่หกคือคำว่าบ่อและคำที่เจ็ดคือคำว่าคล้าวคำโทสี่คำมีคำว่าล้ำมีคำว่า พร้องมีคำว่าคล้องแล้วก็มีคำว่าน้ำเอกเจ็ดโทสี่ ต้องเห็นรูปไม้เอก ในตำแหน่งที่ครูชี้เมื่อกี้ นะคะและต้องเห็นรูปไม้โทในตำแหน่งที่ครูบอกเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะจำง่ายมากไม่ต้องไปจำว่าคำเอกคือคำที่หนึ่ง สอง สาม สี่คำที่สี่ของบาทที่หนึ่งคำที่สองและคำที่หกของบาทที่สองอะไรแบบนี้คือนักเรียนสามารถท่องจำโครงนี้นะคะแล้วเรียนก็สามารถไปเขียนเป็นแผนผังนะคะใส่ไม้เอกไม้โทได้เลย ง่ายเนาะอ่ะอีกอันอีกอันนึงก็คือสัมผัสสัมผัสมีสามคู่คู่ที่หนึ่งคือคำว่าบางกับคำว่าพลางคู่ที่สองคือคำว่าพลางกับคำว่านางและคู่ที่สามคือคำว่าพร้องกับคำว่าคล้องเห็นไหมถ้านักเรียนท่อง นะคะถ้าเรียนท่องโครงครูบทนี้ได้นอกจากนักเรียนจะรู้เนื้อหานะคะของ อ่ะ นิราศนรินทร์บางส่วนแล้วสิ่งสำคัญคือนักเรียนจะได้ฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพที่ถูกต้องแม่นยำไปด้วยนะฮะอันนี้คือข้อสังเกตจากโคลงครูนะฮะโคลงครูหรือโคลงตัวอย่างอ่ะสิ่งที่เป็นข้อสังเกตข้อที่สองที่ครูอยากให้เด็กๆดูก็คือว่ามันแสดงขนบนิราศอย่างชัดเจน ขนบนิราศคืออะไรขนบนิราศคืออย่างแรกต้องมีการเดินทางใช่ไหมคะแล้วอย่างที่สองก็คือ มีการเดินทางแล้วอย่างที่สองจะต้องเชื่อมโยงความรู้สึกของตัวเองเข้ากับสิ่งที่ได้พบเห็นระหว่างทางเข้ากับสิ่งที่ได้พบเห็นระหว่างทางอ่ะ มันก็จะเกิดศิลปะการประพันธ์ประเภทหนึ่งที่มักจะใช้ เป็นจำนวนมากในวรรณคดีประเภทนิราศก็คือประเภทการเล่นคำก็คือการเล่นคำเรียนนึกออกไหมฮะอ่ะเราเรียนลองดูนะเช่นเขาบอกว่าเห็นจากจากแจกก้านแกมระกำถนัดระกำกำจำจากช้า บาปใดที่โทธรรมแทนเท่าราแม่ จากแต่นี้คาบหน้าพี่น้องคงถนอมอ่ะดูนะเขาเดินทางไปเขาเห็นต้นจาก ต้นจากนี่มันแตกคำว่าแจกก็คือแตกออกแจกกิ่งก้านแกมระกำเขาเห็นต้นจากมันแตกก้านออกไปแกมกับต้นระกำรู้จักต้นระกำใช่ไหมฮะผลมันรับประทานได้นะฮะ ถนัดระกำกำจำจากช้าเห็นต้นระกำกับเห็นต้นจากก็คิดถึงว่า เห็นต้นระกำก็คิดถึงความช้ำชอกใจของตัวเองแล้วก็คิดว่านี่คงเป็นกรรม เพราะเห็นไหมฮะนี่คือการเล่นคำอย่างชัดเจนระกำคำนี้คือชื่อต้นไม้ระกำคำที่สองคืออารมณ์ความรู้สึกส่วนระกำกรรมส่วนคำว่ากรรมคำที่สามก็คือบุญกรรมก็คือการกระทำหรือผลของการกระทำ นะคะนอกจากนี้ยังมีคำว่าจากคำคำนี้ซึ่งไปเล่นคำกับคำว่าจากซึ่งตรงนี้เป็นชื่อพืชใช่ไหมฮะส่วนคำว่าจากคำนี้แปลว่าอะไรฮะแปลว่าจากไปอ่ะบ๊ายบายลาก่อนอะไรแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย มันก็จะเป็นแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราเรียกว่าขนบ ของนิราศก็คือวิธีการวิธีนิยมในการแต่งนิราศก็คือมีการเล่นคำนะอ่ะเดี๋ยวเราดูให้จบเนาะบาปใดที่โททำแทนเท่าราแม่เขาก็เลยคิดว่าอืมมันก็เป็นบาปที่เขาทั้งคู่คำว่าโทแปลว่าสองแปลว่าคนทั้งคู่เนี่ยที่เคยทำแล้วมันก็กลับมาตอบแทน นะฮะ จากแต่นี้คาบหน้าพี่น้องคงถนอมก็น่าจะจากกันแต่ตอนนี้แหละเดี๋ยวในภายภาคหน้าเนี่ยพี่น้องก็คงเป็นยังไงฮะได้กลับมานะฮะรักและก็ดูแลทนุถนอมกันเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็คือข้อสังเกตที่ทำให้เห็นว่าอ๋อมันจะมีขนบนิราศปรากฏอยู่ด้วยนะนะฮะอ่ะข้อต่อมานะฮะเรื่องต่อมา หัวใจชายหนุ่ม นะฮะหัวใจชายหนุ่ม มีอะไรบ้างที่เราจะดูจากชื่อเรื่อง โอ้หัวใจของชายหนุ่ม เนื้อหา หัวใจชายหนุ่มเนี่ยเป็นแก่นของเรื่องมันสะท้อนจากเนื้อหาเนื้อหาของเรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยว่าด้วยสะท้อนภาพสังคมในสมัยรัชกาลที่หกเรื่องหัวใจชายหนุ่มเนี่ยนะคะสะท้อนภาพสังคมในสมัยรัชกาลที่หกเกี่ยวกับวิถีชีวิตของนักเรียนนอกที่เพิ่งเรียนจบกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย นะคะตัวเอกของเรื่องคือนายประพันธ์ ประยูรสิริเป็นนักเรียนนอกเพิ่งเรียนจบจากเมืองนอกแล้วกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยเขาก็เห็นหลายอย่างในเมืองไทยที่ขัดหูขัดตาไปหมดจนกระทั่งเวลาผ่านไปเขาก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทยได้อย่างดีนะคะมันก็เป็นภาพสะท้อนแหละว่าคือคนที่เห่อของนอกอ่ะในตอนแรกๆอ่ะก่อนที่จะปรับตัวได้นี่มันก็จะมีความแปลกแยกกับสังคมพอสมควรเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าหัวใจชายหนุ่มคำว่าหัวใจนี่ก็คือ ความรู้สึกนึกคิดนะคะส่วนคำว่าชายหนุ่มก็คือคนรุ่นใหม่ที่มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศและสำเร็จการศึกษาต่อจากต่างประเทศแล้วได้กลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย นะคะเรื่องนี้ก็ครูว่าในยุคนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องร่วมสมัยที่สะท้อนภาพสังคมได้ดีมากนึกถึงนักเรียนนอกเนาะในสมัยรัชกาลที่หกซึ่งก็คงอาจจะมีอยู่ไม่กี่คนหรอกนะคะก็ ได้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของเขานะคะซึ่งผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนั่นเองเป็นผู้ทรงพระราชนิพนธ์นะคะรูปแบบของเรื่องความน่าสนใจอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ รูปแบบของเรื่องรูปแบบของเรื่องเนี่ยเป็นนวนิยายนวนิยายเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมฮะเป็นเรื่องแต่งแต่เป็นนวนิยายที่เป็นรูปแบบจดหมาย ก็คือกำหนดให้ตัวละครเอกของเรื่องก็คือนายประพันธ์เนี่ยเขียนจดหมายเล่าเรื่องของตัวเองที่เมืองไทยเนี่ยส่งไปให้นายประเสริฐซึ่งเป็นเพื่อนของตัวเองและยังเรียนไม่จบอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นะคะเรื่องก็ดำเนินไปผ่านจดหมายของนายประพันธ์ที่มีไปถึงนายประเสริฐ นักเรียนนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นกลวิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากก็คือดำเนินเรื่องผ่านจดหมายทั้งเรื่องอะค่ะเป็นจดหมาย หลายๆฉบับติดต่อกัน นะฮะซึ่งก็เล่าเรื่องเล่าวิถีชีวิตเล่าความรู้สึกเล่าทัศนคติของนายประพันธ์ที่มีต่อเมืองไทยก็คือเล่าให้นายประเสริฐฟัง นะฮะก็มีความน่าสนใจมากทีเดียวนะฮะข้อสังเกตจากเรื่องนี้นะฮะก็จะมีภาพสะท้อนสังคม ในสมัยรัชกาลที่หกมีนวนิยายรูปแบบจดหมายซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างที่ครูบอกแล้วก็มีเรื่องของการทับศัพท์ มีคำทับศัพท์เกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะฮะอ่ะภาพสะท้อนสังคมสมัยรัชกาลที่หกครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเช่นภาพสะท้อนเรื่องอะไรนักเรียนลองฟังที่ครูอ่านแล้วลองดูนะว่ามันสะท้อนภาพสังคมอะไรนะฮะบอกว่า คุณพ่อท่านตั้งใจจริงๆที่จะทำตามหน้าที่พ่อคือช่วยลูกให้ได้ดีตามแบบโบราณท่านยังแลเห็นไม่ได้เลยว่าคนเราอาจจะได้ดีหรือมีชื่อเสียงได้โดยอาศัยความสามารถของตนเอง หืม นายประพันธ์เนี่ยเป็นนักเรียนนอกกลับมาเมืองไทยพ่อเนี่ยพาไปฝากเข้าทำงาน นี่คือภาพสะท้อนสังคมว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ เรียกว่าอะไรดีฮะ ระบบอุปถัมภ์เป็นระบบอุปถัมภ์คือใช้เส้นสายในการเข้าทำงาน เห็นไหมฮะทุกวันนี้ก็ยังยังปรากฏให้เห็นอยู่บ้างใช่ไหมฮะแต่ในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยนะฮะชัดเจนนะฮะยังปรากฏให้เห็นอยู่อย่างชัดเจนมากเลยนะฮะผ่านผ่านที่ครูอ่านไปให้ฟังเมื่อกี้นะฮะอ่ะหรือจะเป็นภาพสะท้อนสังคมที่เรามองเห็นได้อย่างทั่วไปอย่างเช่นเขาบอกว่าเวลานี้เห็นผู้หญิงไทยไว้ผมยาวมากกว่าเมื่อก่อนเราไปเมืองนอกเป็นอันมากคนไว้ผมสั้นเกือบจะมีเหลือแต่คนแก่กับพวกไพร่ๆเท่านั้นแล้วอ่ะแปลว่าตอนนี้ผู้หญิงไทยเริ่มไว้ผมยาวทรงผมเริ่มแตกต่างจากผู้ชายแล้วอ่าเห็นไหมฮะอ่าต่อมา มีการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นจำนวนมากนะฮะซึ่งการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันสอดคล้องนะฮะแล้วก็เหมาะสมกับ ลักษณะของตัวละครก็คือนายประพันธ์ซึ่งเป็นนักเรียนนอกใช่ไหมฮะอ่ะตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้างจนทำให้นึกว่า จะต้องเป็น bachelor สละกระมัง bachelor แปลว่า ชายโสดนะฮะสมัยนี้ผู้หญิงฟรีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากและพบปะง่ายกว่าด้วยฟรีก็คือมีอิสระ นะคะแล้วก็และนับว่ามี education ดีพอใช้คำว่า education ก็คือมีการศึกษา มี education คือมีการศึกษานั่นเองนะฮะอ่ะต่อมานะฮะเรื่องต่อมานะ ทุกข์ของชาวนาในบทกวี นะฮะเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีอ่ะชื่อเรื่องบอกเนื้อหาค่ะ ชื่อเรื่องบอกเนื้อหาว่าด้วยความทุกข์ของชาวนาที่ปรากฏอยู่ในบทกวีบทกวีก็คือบทร้อยกรองที่แต่งขึ้นเนื้อหาว่าด้วยเรื่องความทุกข์ของชาวนานะฮะเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยให้ความรู้เชิงวรรณคดีเปรียบเทียบระหว่างบทกวีจีนกับบทกวีไทยที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความทุกข์ของชาวนาโอ้เห็นไหมถ้านักเรียนเรียนเรื่องนี้แปลว่านักเรียนจะได้เรียนเรื่องความทุกข์ของชาวนาทั้งในบทกวีจีนและในบทกวีไทยแปลว่าเราจะได้เรียนบทกวีของต่างชาติด้วยนะคะซึ่งผู้แต่งผู้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเทพรัตน์นั่นเองนะฮะเป็นผู้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้โดยนะฮะรูปแบบการแต่งที่ใช้เนี่ยใช้การแต่งเป็นแบบเรียงความเป็นเรียงความนะฮะซึ่งข้อสังเกต นะฮะก็เป็น ความรู้เชิงวรรณคดีเปรียบเทียบอย่างที่ครูบอกนะฮะไม่ได้พูดถึงความทุกข์ของชาวนาเฉพาะในบทกวีไทยเท่านั้นแต่ยังพูดถึงนะฮะความทุกข์ของชาวนาในบทกวีจีนด้วยแต่บทกวีจีนไม่ได้แปลว่าเราจะได้อ่านภาษาจีนบทกวีจีนนั้นสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงแปลมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วอ่านนักเรียนลองดูนะ ความทุกข์ของชาวนาที่ปรากฏทั้งในบทกวีไทยและบทกวีจีนเนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะฮะอ่ะ บทกวีไทยกล่าวถึงความทุกข์ของชาวนาแบบนี้ค่ะ เปิบข้าวทุกคราวคำจงสูจำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน อ่ะนะฮะ ก็เป็น บทกวีไทยส่วนบทกวีจีนบอกว่าหว่านข้าวในฤดูใบไม้ผลิ ข้าวหนึ่งเมล็ดจะกลายเป็นหมื่นเมล็ดในฤดูใบไม้ร่วงรอบข้างไม่มีนาที่ไหนทิ้งว่างแต่ชาวนาก็ยังอดตายพูดถึงความทุกข์ของชาวนาเหมือนกันแต่ลีลาการเขียนแตกต่างกันของไทยนี่เป็นยังไงฮะดุดันกระแทกกระทันนะฮะส่วนของจีนเนี่ยค่อยๆพูดเหมือนกับวาดภาพให้คนชม อ่านี่เป็นเรียงความสั้นๆประมาณหนึ่งหน้าครึ่งเท่านั้นเองนะฮะซึ่งมีความน่าสนใจเป็นตัวอย่างของเรียงความที่ดีแล้วก็ได้เห็นว่า ความทุกข์ของชาวนาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องสากลนะฮะมีทั้งชาวนาไทยและชาวนาจีนด้วยนะฮะเรื่องต่อมามงคลสูตรคำฉันชื่อเรื่องบอกสามอย่างมงคลบอกเนื้อหาเนื้อหาของเรื่องนี้ว่าด้วยมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ สูตรบอกที่มาของเรื่องที่มาของเรื่องนี้มาจากพระสูตรในพระไตรปิฎกส่วนคำฉันบอกถึงฉันทลักษณ์ของเรื่องก็คือใช้ฉันทลักษณ์ สองประเภทผสมกันก็คืออินทราวิเชียรฉันท์กับกาบฉบังสิบหกนะฮะกับกาบฉบังสิบหกวรรณคดีที่แต่งด้วยฉันท์กับกาบสลับกันแบบนี้เราเรียกว่าคำฉันท์นะฮะผู้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื้อหาไม่ยากง่ายมากมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนะฮะซึ่งเราอาจจะได้เรียนแล้วในวิชาพระพุทธศาสนานะฮะข้อสังเกตก็มีการผูกเรื่องการผูกเรื่องนี่มีการผูกเรื่องว่ามีการนำเข้าสู่เรื่องในลักษณะการเล่าเรื่องที่ครบตามองค์ประกอบของวรรณกรรม ชี้ให้เห็นว่ามงคลชีวิตสามสิบแปดประการเป็นพุทธพจน์พุทธพจน์ก็คือถ้อยคำของพระพุทธเจ้านะคะคือเขาพูดเรื่องว่ามีมนุษย์กับเทวดาเนี่ยถกเถียงกันว่ามงคลชีวิตคืออะไรจนกระทั่งพระอินทร์เนี่ยให้เทวดาลงมาถามพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสนะคะเทศนามงคลชีวิตสามสิบแปดประการให้แก่เทวดาฟังหลังจากนั้นก็สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาก็คือมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนั่นเองซึ่งลักษณะของมงคลชีวิตสามสิบแปดประการเนี่ยแหละจะเรียงลำดับจากมงคลข้อที่ปฏิบัติได้ง่ายที่สุดไปสู่ข้อที่ข้อที่ปฏิบัติได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็ยังบอกว่าอานิสงส์ของการปฏิบัติตามมงคลสูตรเนี่ยมีอยู่สองประการก็คือหนึ่งเป็นผู้ชนะในทุกที่แล้วก็คือสองเป็นผู้มีความสุขอ่ะข้อความตัวบทว่าอย่างนี้นะฮะเป็นผู้ประเสริฐที่บ่มีแพ้นะแห่งหนย่อมถึงสวัสดีสิริทุกประการดลเห็นไหมฮะอ่ะต่อมาข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้มีการสรรคำเพื่อเรียกพระพุทธเจ้าโดยเป็นพระนามของพระพุทธเจ้านี่หลากหลายนะฮะมีคำว่าโลกนาถชินสีพระควันและก็ทศพล นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มีความหมายอย่างโลกนาถนี่แปลว่าผู้เป็นที่พึ่งของโลกชินสีแปลว่าผู้ชนะพระควันแปลว่าผู้มีโชคส่วนทศพลแปลว่าผู้มีกำลังสิบประการซึ่งทั้งหมดทั้งมวลหมายเป็นพระนามของพระพุทธเจ้านะฮะส่วนเรื่องสุดท้ายสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่คือมหาชาติหรือมหาเวสสันดรชาดกอันนี้เป็นในลักษณะของบทร้อยแก้วนะฮะที่แนะนำมหาเวสสันดรชาดกในท้องถิ่นต่างๆนะซึ่งผู้แต่งก็คือคณะกรรมการที่ผู้จัดทำหนังสือเรียนนั่นแหละนะฮะจุดประสงค์หลักก็คืออยากให้นักเรียนรู้และก็เห็นว่ามหาชาติไม่ได้มีแค่มหาชาติภาคกลางเรายังมีมหาชาติในท้องถิ่นต่างๆด้วยโดยชี้ให้เห็นลักษณะเฉพาะของมหาชาติในท้องถิ่นต่างๆนะคะอย่างเช่นมหาชาติภาคกลางเนี่ยใช้คำแพรวพรายสัมผัสโอ้โหแบบนะคะแพรวพรายมากเช่นเอสะเสโลแลถนัดในเบื้องหน้าโน้นก็เขาใหญ่ยอดเยี่ยมพยมอย่างพยับเมฆมีพันเขียวขาวดำแดงดูดีเรกดังรายรัตนนพมณีแนมหน้าใคร่ชม นะฮะสัมผัสเนาะแล้วก็มีกลบทมีทั้งกลบทกบเต้นสลักเพชร แล้วก็กลบทนาคบริพันธ์กลบทก็คือบทร้อยกรองที่เพิ่มลักษณะบังคับให้มากกว่าเดิมทำให้มีความซับซ้อนยิ่งขึ้นนะฮะอ่ะนี่คือมหาชาติภาคกลางในขณะที่มหาชาติภาคเหนือ นะคะกับมหาชาติภาคอีสานเนี่ยก็จะมีการบรรยายความเนี่ย ไม่มากนักส่วนวรรณศิลป์เนี่ยจะปรากฏในมหาชาติภาคเหนือก็คือมักจะซ้ำคำต้นวรรคมักจะซ้ำคำต้นวรรคอ่าอย่างเช่นบอกว่านางนงครานอันมาตายกลางป่าไม้นางเท่ามาละกูพี่ไว้อยู่ตนเดียวผู้ใดจักมากลางไพรเขียวป่าไม้ผู้ใดพ้อยจักมาผ่าไม้ไว้ฮื้อเป็นหลัวผู้ใดจักมาช่วยกูพี่ตุ้มหัวนางหนุนและห่มผ้าผู้ใดพ้อยจักมาตักน้ำซ่วยหน้าแม่อุดมนั่นก็จะเห็นว่าตัวสีเขียวๆที่ครูทำให้ดูนี้เห็นไหมฮะขึ้นต้นด้วยคำว่าผู้ใดหมดเลยส่วนมหาชาติภาคใต้ก็จะ มีลักษณะเฉพาะถิ่นคือพูดถึง ต้นไม้ที่ปรากฏในท้องถิ่นเช่นไผ่ผากรากตรวกลีเผาเท่ามวกพาดพังกระสังมะยุมชุมแสงแพงพวยต้นตั้งหนหาดเหียนหังพังคีแสมเอาละ เราจบนะฮะการปริทัศน์วรรณคดีของม สี่ไว้แต่เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปซึ่งจะเป็นการปริทัศน์วรรณคดีใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าสำหรับตอนนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ